ครับเรือก็ออกไปครับตรงนี้คลองอะไรครับ
ตรงนี้จะเป็นปากปนนะฮะ
ปากปนน้ำปนนะ
ตรงนี้เป็นน้ำเค็มเลยนะพี่
ไม่ปลนนี่คือชื่อคลองป่ะ
ปลน เดี๋ยวนะปากปนใช่ไหมที่คลอง มันจะเป็นชื่อ คำว่าปลนเนี่ย มันเป็นปอรอเรือนอหนูอะครับพี่
ครับ
เขาสันนิษฐานน่าจะเป็นเรื่องของการผสมผสานคนของคนหรืออีกในทีนึงภาษาใต้เนี่ยคำว่าปนก็คือการเผา
ครับ
หญ้าเผาอะไรครับค่อยไล่ถ่านที่ให้ก็จะ
อ่า
ถ่าน
เดี๋ยวจากตรงนี้เราไปเกาะเหลาเหลียงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราจะ
ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมงครับเกาะเหลาเหลียง ห่างกันสักกี่โลครับ
ประมาณ20นะ20ได้ครับ ระยะทางประมาณสัก20 โลนะครับ20เศษๆนะ ประมาณ20เศษๆครับพี่
ระยะทางประมาณ20กิโลครับ
ใช้เวลาเดินทาง ที่เราที่จะ ภาพ
ครับตรงนี้ก็ออกมาช่วงปากน้ำนะครับที่เห็นสองคันนู้นไกลๆก็คือเกาะเหลาเหลียงนะครับซ้ายก็เกาะเหลาเหลียงน้องครับทางขวาก็เกาะเหลาเหลียงพี่นะครับทางนี้จะเป็น เกาะลิบงนะครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับที่มีพยูนเกาะลิบง
แหลม ครับ จะเป็นพื้นที่ที่มีหญ้าทะเลครับ
ครับ
จะเข้ามา
หน้าเกาะลิบงจะมีหญ้าทะเลนะครับ
โยนก็จะอาศัยหากินที่นี่
ครับ
ที่จังหวัดตรังเนี่ยเรามี จากการสำรวจ ยังเป็น มีประมาณ150 ตัว ในขณะที่ตอนนี้สถานการณ์ ที่สามารถเพิ่มขึ้น แสดงว่า
ก็พยูน150กว่าตัวครับอันนี้ข้อมูลจากททท.ตรังนะครับ ไปกันต่อครับครับช่วงนี้ก็ใกล้ถึงเกาะเหลาเหลียงแล้วนะครับเห็นอยู่ข้างหน้าชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คลื่นก็จะแรงหน่อยนะครับ หัวเรือโยกนะครับภาพโคมนิดนึง เดี๋ยวก็จะใกล้ถึงจุดที่จะไปดำสน็อกเกิลได้นะครับคือดำผิวน้ำ ดูปะการังกันนะครับ ครับตอนนี้ใกล้มาถึงตัวเกาะแล้วนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น ที่ทำการเจ้าหน้าที่นะครับ เห็นเป็นหินปูนนะครับโผล่ขึ้นมา แล้วก็มีเวิ้งผาเหมือนเป็นถ้ำด้วยนะครับ ตรงนี้มีหาดเล็กๆ ครับ เครื่องเรือก็ชะลอ ตัวนะครับ เรือตีวงโค้งเข้ามาที่หน้าหาดนะครับ ตรงนี้เป็นที่ทำการนะครับ
เรือจากสุกร
เกาะเหลาเหลียงนะครับ
ได้ถ่ายรูปก่อนค่อยไป ก็จะมีนักท่องเที่ยวจากเกาะสุกรนะครับมาเล่นน้ำ สุกรที่เราเห็นนะครับ ที่นี้จะมี หน่วยพิทักษ์อุทยาน
เกาะเหลาเหลียง
เราจะเห็นที่เป็นเต็นท์นอนอยู่นะครับ ของเราเนี่ยแคมปิ้งนะครับ เมื่อก่อนเป็น เขาขายเป็นแพ็คเกจ ก็คือเป็นแพ็คเลย
ของเอก
วันหนึ่งวันสองวันหนึ่งคืนประมาณ
อะไรนะ
เราถึงได้สักคืน
เป็นเท่าไหร่รวมเรือใช่ไหมรวมไปรับส่งทุกอย่าง
รวมทุกอย่างเลยฮะรวมเริ่มต้นตั้งแต่สนามบิน
อาหารด้วยป่ะคะ รวม
รวมอาหาร สตาร์ทที่กัน
เพราะว่าอยู่
ไม่รวมอาหารเดี๋ยว
แล้วก็พาไปดำ
ผมต้องไปซื้อเซเว่นกิน
ใช่ เปิดอยู่หลังเกาะ
ครับตรงนี้ก็เป็นที่ทำการย่อยครับของอุทยานแห่งชาติเพตานะครับ
ลองชนได้
อย่างเรือนี่ก็มาเที่ยวจากเกาะสุกรนะครับ ก็จากเกาะสุกรก็แวะมาเที่ยวกันที่นี่ได้ นะครับ
ไม่ลงค่ะไม่ลงรับคนเฉยๆค่ะ
นี่เรือมาจอดแวะรับคนนะครับ เดี๋ยวจะไปต่อ อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดดำน้ำนะครับ
โอเค เอาพี่เจนสตาร์ทเลย
ใช่ครับ
ไปไม่พัดลมด้วยเหรอ
มีพัดลมครับมี
ไฟที่ไหนคะเนี่ย
ไฟใช้ไฟปั่นครับ
ไฟ
ช่วงตอนกลางวันก็
อะไรอีกราคา
ใช้ต่อยตอนกลางคืนครับ เริ่มสตาร์ทเครื่องปั่นก็ประมาณ5 โมงเย็นถึง9 โมง ใช้ไอ้โซลาร์เซลล์สำรองตอนกลางวัน ไว้ชาร์จโทรศัพท์กับ